เมี่ยงกุ้งหมูสามชั้นน้ำจิ้มถั่วตัด บอกเลยว่าน้ำจิ้มคือเลิศมาก เมนูนี้กินได้ทั้งครอบครัว สามชั้นเน้นๆ น้ำจิ้มก็คือแซ่บไม่ไหว มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมของกันก่อนนะคะ ลวกเส้นหมี่ให้สุกดี เสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ จากนั้นนะคะก็ลวกกุ้งแล้วก็ต้มหมูสามชั้นให้สุกดีค่ะ นำขึ้นพักไว้เลยตอนต้มหมูสามชั้นนะคะ แป้งจะใส่เกลือลงไปหน่อยจะได้มีรสชาติค่ะต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มถั่วตัดกันค่ะ เตรียมโครกตำพริกขี้หนูให้ละเอียดดี ใส่สามเกลอลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้พอเข้ากัน จากนั้นก็ใส่ถั่วตัดลงไปค่ะ ตำให้แตกละเอียดดี ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบ ใส่ผักชีลงไป คนพอเข้ากันเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเมนูนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อสัตว์ตามชอบได้เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย แต่ว่ารสชาติจัดจ้านมาก สามชั้นก็คือเต็มปากเต็มคำกุ้งเด้งๆนะคะ ฟินสุดๆ วิธีทานก็ง่ายๆเลยค่ะ เตรียมผักที่ชอบนะคะ วางเส้นหมี่ แล้วก็เนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ แซ่บมาก อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ